โอเคสำหรับวันนี้ผมจะมาสอน การ ใช้คำสั่ง chamfer นะครับ chamfer คือการลบมุม การตัดมุมนะครับ คำสั่งย่อนะครับ ก็คือ CHA นะครับ Enter หรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น chamfer นะครับแล้วแต่ถนัด โอเค เมื่อได้คำสั่งมาแล้ว เราก็จะกำหนดค่า distance ของมัน ส่วนนี้ผมจะใส่ไป 0.1แล้วกันนะครับ 0.1แล้วก็ด้านที่ 2 ก็0.1เหมือนกัน คลิกเส้นที่ 1 ครับ เส้นที่ 2 ก็จะได้นะทวนคำสั่งโดยกด space bar นะครับ คลิก โอเค เราจะได้มา chamfer ที่มี distance ที่ 0.1นะครับ โอเคครับ ลองไปใช้ดูนะครับ